เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาก็ยังอยู่ที่เหล็กล่างเนาะนะครับผมในช่วงบ่ายๆเนี่ยกับฟ้ามืดฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว นะครับคาดว่าฝนสิตกอีกนะเพราะว่ามืดตึ๊บมาเลยนะครับเนาะเมื่อเช้าเนี่ยก็ตกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับในช่วงเช้าเลยนะครับเนาะนะครับ สำหรับในคลิปที่ผ่านมานะครับที่เฮาลงให้เพื่อนไปนะครับช่วงท้ายๆมันสิบ่มีเสียงนะครับเพราะว่า ไม่เบิดแบตเตอรี่เนาะนะครับไฟ แบตเตอรี่หมดนะครับที่ไหม้มันก็เลยบ่ดังนะครับเนาะบ่มีเสียงนะครับ <laughs> ไม่มีเสียงเลยนะครับเนาะช่วงท้ายนะครับเนาะเอานะครับสำหรับคลิปที่เราลงให้เพื่อนไปก็คือเป็นเลขเด่นนะครับล่างนะครับ3สูตรแล้วบานที่ในห้องเอามาเทียบใส่กับสูตร5โตเนาะนะครับเพราะว่า เลขนะครับเนาะถามันนะครับถ้าตัวไหนมันบ่คือกันก็จับคู่กันเลยในเลขชุดนี้มันมาทุกงวดครับ ก็คือใน3สูตรที่เราได้นำเสนอให้เพื่อนไปนะครับผมในคลิปที่ผ่านมาเนาะนะครับมีเลขโยสูตร3ตัว2สูตรแล้วก็สูตร2ตัว1สูตรแล้วก็สูตร5ตัว1สูตรนะครับสูตร5ตัวนี้เป็นสูตรหลักมาตรฐานเท่านะครับหาตัวมาจับใส่นะครับนะครับคาดว่านะครับเนาะก็จะเด่นไปที่เลข7นะครับเพราะว่าต้นหาตัวพร้อมนะครับในสูตร5ตัวก็เป็นเลข7นะครับ ในสูตร2ตัวก็7นะครับสูตร3ตัวอีกสูตรหนึ่งก็7นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนั่นนะครับ319บ่มี7นะครับก็จับคู่กันได้นะครับสำหรับในชุดนี้มันจะเป็นแนวนี้นะครับการเดินของตัวเลขนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเข้าสิไปที่วิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับในเลขชุดนี้เดินมา3งวด ในชุดนี้เดินมา3งวด3 4 5งวดกำลังดีนะครับกำลังดีเลขวิ่งเนี่ยเลขวิ่งนี่เสียประมาณ3 4งวดพอดี งวดที่3งวดที่4งวดที่5ประมาณ3งวดนี่พอดีถ้าเลื่อยนั้นไปมันจะลดนะครับถ้าเลื่อยนั้นไปจะลดถ้าเป็นวิ่งตัวเดียวนี่ให้อยู่ประมาณ3 4งวด3 4 5งวด นะครับเฮาก็ เฮาคำนวณมาแล้วประมาณเฮาเฮ็ดเบิ่ละ3งวด นะครับ งวดที่4เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากงวดที่5มาเปอร์เซ็นต์มาสูงมาก นะครับแล้วก็งวดที่6มีเปอร์เซ็นต์มาสูงมาก ทางงวดที่7ไปแล้วนะครับก็ต้องเอาก็ได้นะครับไม่ต้องเอาเลยเพราะว่า มันไม่มานะครับมันไม่มานะครับมันสิอยู่ประมาณนี้สำหรับวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะสิอยู่ในระยะประมาณบ่เกิน6งวดสูงสุดบ่เกิน6งวด วิ่งตัวเดียวนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่วิ่งตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับในชุดนี้ นะครับการประมวลผลใส่เลข2ตำแหน่งคือใส่หลักร้อย3ครั้งหลัก10 1ครั้งแล้วก็บวก2คงที่ได้เลขตัวเดียว นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับในวันนี้นะครับได้เลขออกมาสวยนะครับได้เลขออกมาสวยเป็นเลขมงคลนะครับ ได้เลขออกมาเป็นเลขมงคลนะครับในวันนี้เนาะนะครับเอาจะมาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับที่เราจะเป็นเพื่อนไปกับเป็นเลข เด่นตัวเดียวให้7เลยให้7เลยนะครับในงวดนี้สำหรับเลขล่างนะให้7พอชนกันมาทั้ง3สูตรเลยโอเคนะครับเลข7ก็เป็นเลขที่ ยังบ่ทันมานะครับเป็นเลขที่ยังไม่มาใน2ตัวล่างนะครับก็คือเลข7ยังไม่มานะครับมันจะไปตะบนนะครับเลข7เนาะนะครับ เลข7ยังไม่มาล่างเลยนะครับเนาะนะครับในประมาณ10งวดที่ผ่านมานี่7ยังไม่มาเลยนะครับ7ยังไม่มานะครับสำหรับในงวดนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของ7นะครับเฮาฟันให้ไปที่7เนาะนะครับสำหรับการประมวลผลในชุดนี้นะครับเนาะใส่หลักร้อย3ครั้งหลักร้อย3ครั้งก็คือหลักเลข5นะครับ5 3 15ก็ได้5หลัก10ก็เลข6 5บวก6ก็สิได้1 1บวก2นะครับก็จะเป็น3ตัวเดียวนะครับ3นะครับ ถ้ามันมาแบบนี้นะครับเอาเลยนะครับจับเอาเลยนะครับ จับเอาเลย เพราะว่าเลขมันออกไปที่36เราก็จะวิ่งหรือจะลูดก็ว่ากันไปเนาะนะครับ สำหรับในเลขตัวเดียวแบบนี้ ก็ นะครับ ลายงวดบ่ได้นะครับ ลายงวดเนี่ย บ่ผ่านนะครับเนาะ ถ้า2 3งวด4งวดได้อยู่นะครับ สำหรับวิ่งตัวเดียวนะครับ เอางวดต่อมานะครับ หลักร้อยก็คือเลข6 3ครั้งเป็น18 8บวก8ก็เป็น6นะครับ6บวก2มันก็สิเป็น8นะ8นะครับ นะครับ มาหลัก10แท้ มาหลัก10นะครับ มาหลัก10นะครับกดต่อมานะครับ หลักร้อยคือเลข2 2 3เทียก็เป็น6นะครับ6บวก2เป็น8บวก2เป็น0ใน0นะครับ ครับเนาะ3งวด สวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามเลยแบบนี้นะครับ แบบนี้สวยงามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนาะวันนี้ได้ตัวไหนบ้างนี่ในวันนี้เนาะ วันนี้ก็สิได้ไป3 3 3เทียบเป็น9 9บวก8เป็น7นะครับ9บวก8เป็น7 7บวก2เป็น9นะครับ เลขสวยนะครับในวันนี้เนาะได้เลขสวยนะครับ9เลข9กับเลข7นะครับยังไม่มาใน2ตัวล่างเลยนะครับ ยังไม่มาเลยใน2ตัวล่างนะครับ10งวดที่ผ่านมานี่ ยังบ่เห็น9กับ7นะครับ เข้ากับเสียนแต่1 2 3 2 1 2 3 5 6 1 2 3 5 6 1 2 3 5 6นะครับอยู่อย่างนี้เลยนะครับตั้งแต่ต้นปีมาจนฮอด จะครึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ก็จะครึ่งปีแล้วพฤษภาแล้ว นะครับ ก็ยังไม่เห็นเลข7กับเลข9เลยนะครับเนาะนะครับ สำหรับในเลขวิ่งตัวเดียวของนะครับเนาะอ่ะนะครับเอาผู้ใดสนใจในลาวพัฒนานะ มีผู้ใดสนใจลาวพัฒนาบอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับเนาะเฮาให้เลข ลาวพัฒนาเนี่ยเฮาให้ไปที่ตัวเดียวให้ตัวเดียว เพื่อนๆสนใจบ่ถ้าสนใจก็สิลงให้ ลาวพัฒนานะครับให้ตัวเดียวงวดที่ผ่านมาเฮาให้3นะครับ3ตัวเดียวฟันธง3ตัวเดียวนะครับเลขออกไปที่32นะครับในงวดล่าสุดเนี่ย นะครับ32นะครับ ในเลขชุดนี้เนาะเอาให้เลขตัวเดียวนะครับ งวดก่อนเพิ่นให้8นะครับ8ตัวเดียวนะครับ ให้8แล้วก็ออกไปที่18นะครับ1808นะครับเนาะ มาบนล่างเลยนะครับสำหรับเลขตัวเดียวนะยิงตัวเดียวเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับนอกจากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลงให้เนาะ ในวันนี้จะได้เป็นตัวไหนนะครับ พอได้ลุ้นอยู่นะครับก่อนนอนนะครับ ลุ้นก่อนนอนนะครับพอได้ค่าขนมนะครับพอได้ค่าหมากค่าผู้ นะครับ <laughs> พอได้ค่าน้ำชากาแฟเนาะนะครับ เล็กๆน้อยๆไปนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮาก็ได้เฮอยู่เด้ได้เฮเรื่อยอยู่นะครับ สำหรับเลขล่างของเฮานะครับในตัวนี้นะ มันก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้เนาะ ได้ออกมาเป็นที่เลขเก้า จะได้เลขเก้าบาทเนี่ยนะครับตัวที่เฮาจำให้เพื่อนไปในคลิปที่ผ่านมานั่น นะครับในเลขชุดนี่นะครับ มันก็จะได้ไปที่เลข7นะครับ เนาะเฮาให้ไปที่เลข7นะครับ ใน ตอนที่ผ่านมาเนาะคลิปที่ผ่านมานะครับเด่นไปที่เลข7คือเขาจับออกมาแล้วนะครับตัวเด่นที่สุดก็คือ7ตัวคู่มันคือ391เด่น7นะครับ ตัวคู่391นะครับ มาในตัวนี้วิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวเนาะ วิ่ง9วิ่ง9เลยนะครับวิ่ง9มันก็จะเป็นตัวนี้9นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ คู่นี้เนาะ ครับ คู่นี้นะครับ7 9 9 7 7 9 9 7 ในวันนี้เนาะนะครับ มันจะมีแต่เลขคี่ทั้งหมดเลยอยู่นี่ นะครับ 7319 ครับ เพราะว่าเลขล่างมันมักสิออกคู่คู่ คี่คี่ นะครับ คู่คู่คี่คี่นะครับ ออกแบบนั้นสำหรับเลขล่างนะครับ วันที่ผ่านมาเนี่ยกับ 06 กับคู่คู่ วันก่อนพวกกับ 85 กับคู่คี่อยู่ นะครับ เอาวันนี้ได้เป็นคี่คี่นะครับสำหรับใน วิ่งตัวเดียว นะครับ มันก็เข้ากันกับตัวนี้แหละนะครับก็เข้ากันเนาะ ตัวนี้เลย นะครับ สองตัวนี้ อันนี้ วิ่งตัวเดียว อันนี้เด่น 7นะครับ ชนมา 3 สูตรนะครับ ตัวนี้ชน 3 สูตร ตัวนี้วิ่งตัวเดียว เลขล่างมันมีอยู่ 2 ตัวนะครับ มันบ่คือเลขบนนะ เลขบนมันมี 3 ตัว 3 ตำแหน่ง นะครับจากอันใดสิไป110หน่วย แต่ว่าตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น 10หน่วยเลยนะครับกลับไปกลับมาครับมี 2 คู่นะครับ 7997 อันนี้นะครับ สำหรับในเลขล่างเนาะนะครับ วิ่งตัวเดียวเอานะครับลมเริ่มมาแล้วนะครับ ลมเริ่มวืบวืบมาแล้วนะครับ เพราะว่า มันคล้ายๆกับฝนที่ตกนะในช่วงนี้เนาะนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเจอกันสำนีลานเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ